หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราสำหรับตำแหน่งปักกหลังตัวกลางกันก่อนเลย เมื่อลิเวอร์พูลเตรียมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากทางนาธาเนียลฟิลิปและลีสวิลเลียมได้รับการคาดหมายว่าจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไป ส่วนอนาคตของโจเอลมาติฟและโจโกเมสเองก็ยังไม่มีความแน่นอนทำให้การเสริมผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นอีกหนึ่งความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับการแบ่งเบาภาระของทางเวอร์กิลฟานไดและอิบราฮิมาโคนาเต้คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริงของเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ ก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ก็คือทางเพอร์ชูสปะกหลังตัวเก่งของทางกระทิงหินโตลีโนที่เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเวทีเกาโชเซเรียอาฤดูกาลนี้และกลายมาเป็นกำลังหลักสำคัญในแนวรับที่พวกเขาจะขาดเสียไม่ได้ นั่นทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากตุ๊ตโต้สปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนมักกะโรนีก็ได้ระบุว่าตัวของชูสเองได้ปฏิเสธโอกาสในการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้และตัดสินใจจะอยู่พัฒนาฝีเท้าของเขากับทางโตริโนต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลหลังมองว่านี่จะเป็นก้าวย่างที่สำคัญเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองในการย้ายไปเล่นกับสโมสรที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต ผมจะอยู่ที่นี่ต่อไป 100% นะ ชูสตอบเมื่อถูกสอบถามเกี่ยวกับอนาคตของเขา ผมจะอยู่กับโตริโนต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้าเรื่องนั้นชัดเจนเลย จากคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของดาวเตะวัย 23 ปีมันก็เป็นการปิดตายโอกาสในการย้ายทีมของเขาสำหรับตลาดรอบนี้และลิเวอร์พูลก็สามารถตัดตัวเลือกในตำแหน่งนี้ออกไปได้อีกหนึ่งคน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวการตัดช้อยส์ตัวเลือกสำหรับการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่เป็นในแผงมิดฟิลด์กันบ้าง ก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ได้เขียนบทวิเคราะห์ถึง4นักเตะเป้าหมายที่ทางยอร์กชมัตเคอร์ว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลอยากจะดึงตัวมาจากบุนเดสลีกา หนึ่งในนั้นก็คือดาอิจิ คามาดะ เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ระเบิดฟอร์มเทพทำไปถึง 16 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์จากตำแหน่งมิดฟิลด์ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ประกอบกับการที่สัญญาของเขากับทางแฟรงก์เฟิร์ตกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์และเขาก็ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ทำให้เจ้าตัวสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว นั่นทำให้ทาง The Athletic อีกสื่อยักษ์ใหญ่จากแดนผู้ดีก็รายงานข่าวออกมาไปในทิศทางเดียวกันว่าดาวเตะวัย 26 ปีเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีรายชื่ออยู่ในลิสต์ที่ลิเวอร์พูลต้องการตัว ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากฟุตบอลอิตาเลียพร้อมด้วยอีกหลายสื่อจากประเทศอิตาลีก็โหมกระแสข่าวออกมาว่าคามาดะได้ตัดสินใจเลือกสโมสรต่อไปของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนั่นก็หาใช่ลิเวอร์พูลของเราไม่หากแต่เป็นทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานหลังจากเจ้าตัวตามเชียร์ทางรอสโซเนลี่มาตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นเด็กและมีความใฝ่ฝันอยากจะย้ายไปเล่นที่ซานซีโร่สเตเดียมให้ได้ในสักวันหนึ่ง มันยังมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าคามาดะจะเซ็นสัญญากับมิลานเป็นเวลา 4 ปีและเมื่อมันเป็นเช่นนั้นลิเวอร์พูลของเราก็จะต้องเบนเป้าหมายไปหานักเตะรายอื่นแทนต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้เรามาดูข่าวคราวเรื่องนักเตะภายในทีมของเราที่ตกเป็นข่าวลือว่าอาจจะเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของคอสตาส ซิมิคาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซที่ทำผลงานให้กับทีมของเราได้อย่างโดดเด่นไม่แพ้แบ็กซ้ายตัวจริงอย่างทางแอนดรูโรเบอร์สันเลยทีเดียว เขาย้ายจากโอลิมเปียกอสมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ของปี 2020 ได้สนนราคาเพียงแค่ 11.75 ล้านปอนด์และเจ้าตัวก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นอีกหนึ่งการเสริมทัพชั้นยอดของทีมเรา ทว่าจากการที่มีโรเบอร์สันขวางทางอยู่ก็ทำให้โอกาสการลงสนามของซิมิคาสมีอยู่อย่างจำกัดจนตกเป็นข่าวว่าเขาอาจจะย้ายทีมออกไปเพื่อโอกาสการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แม้กระนั้นล่าสุดทาง The Athletic สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมาย้ำจุดยืนของสโมสรในเรื่องนี้อีกครั้งว่าทีมของเราไม่มีความคิดจะปล่อยตัวดาวเตะวัย 27 ปีรายนี้ออกมาแต่อย่างใด ทั้งนี้พวกเขายังยืนยันต่อไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลมองซิมิคาสเป็นนักเตะคนสำคัญในการสร้างการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับทางโรเบอร์สันซึ่งจะส่งผลให้นักเตะทั้งสองคนสามารถลีดเล่นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดออกมาได้ นอกจากนี้มันยังมีการหารือกันเป็นการภายในถึงแผนการที่พวกเขาได้วางเอาไว้ให้กับซิมิคาสสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ซึ่งคาดว่าเขาจะมีบทบาทภายในทีมมากยิ่งขึ้น นั่นจึงเป็นการยุติข่าวลือทั้งหลายที่แพร่สะพัดออกมาเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและคงไม่ต้องหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยกันอีก ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาสัมภาษณ์ของเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลถึงประเด็นเรื่องการเสริมทัพกันบ้าง เมื่อมันมีการคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลต้องการเร่งปิดดีลการซื้อนักเตะใหม่ให้เร็วตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อให้คล็อปป์มีเวลาการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฤดูกาลหน้าได้อย่างเต็มที่ นั่นสะท้อนให้เห็นจากเคสของทางอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์สตาร์ดังจากทางไบรตันที่ทีมของเรากำลังพยายามอย่างหนักที่จะปิดดีลนี้ให้ได้ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการ ล่าสุดนักข่าวก็ได้เข้าไปสอบถามกับตัวของคล็อปเองถึงการซื้อนักเตะหน้าใหม่และเจ้าตัวก็ยอมรับแบบไกลๆเลยว่าเขาจะขอใช้เวลาที่ควรจะเป็นวันหยุดพักผ่อนของตัวเองหลังจากจบการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปเพื่อมาดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะโดยเฉพาะ ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจำเป็นจะต้องพักเบรกหรือหยุดพักแต่ประการใดนะคล็อปกล่าว ผมไม่ได้คิดเช่นนั้นเลยผมยังโอเคดีทุกอย่างหากคุณถามผมตอนเมื่อ 11 เกมที่แล้วว่าผมอยากจะพักไหมด้วยความสัตย์จริงเลยหากมันเป็นในตอนนั้นบางทีผมก็อาจจะอยากพักก็ได้นะ ทว่าสำหรับในตอนนี้ผมโอเคเป็นอย่างมากแล้วผมก็รู้สึกมีความกระตือรือร้นอย่างเต็มเปี่ยมด้วยซ้ำไปผมอาจจะได้พักนิดหน่อยเพราะเราไม่ได้มีการฝึกซ้อมหรืออะไรแบบนั้น อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่วุ่นวายของเราจะเริ่มต้นนับจากนี้ไปมันยังคงมีส่วนอื่นๆในเกมที่ผมจำเป็นจะต้องมาดูแลและรับผิดชอบผมยิ่งกว่ามีความสุขเสียอีกด้วยซ้ำที่ได้มาจัดการในเรื่องเหล่านี้ เมื่อมันเป็นเช่นนั้นผมจำเป็นจะต้องบริหารจัดการเวลาเพื่อรีสตาร์ทและชาร์จพลังงานให้กับตัวของผมเองด้วยจากนั้นเราจะเดินหน้าลุยกันอย่างเต็มที่ตั้งแต่เริ่มต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยประเด็นความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์กันบ้าง อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าในตอนนี้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์กำลังพยายามอย่างหนักในการปิดดีลคว้าตัวอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์มาจากไบรตันและคาดว่าน่าจะสามารถหาข้อยุติได้ในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากเดลี่เมลสื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าครั้นเมื่อการคว้าตัวแม็ค อัลลิสเตอร์เสร็จสิ้นลิเวอร์พูลก็จะไม่ปล่อยให้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อพวกเขาจะเบนเป้ามาใส่เกียร์ 5 เดินหน้าลุยล่าลายเซ็นของทางไรอัน กราเวนเบิร์ชมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลทีมชาติฮอลแลนด์มาจากค่ายเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต่อไปในทันที อันที่จริงแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่ทีมของเราได้เริ่มต้นเดินหน้าไปตั้งแต่เนิ่นๆแล้วหลังจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ยืนยันว่าเราได้มีการพูดคุยกับทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะในเบื้องต้นไปแล้วตั้งแต่เมื่อเดือนก่อน ทว่าดีลนี้ต้องหยุดชะงักลงไปหลังจากทางบาเยิร์นมิวนิกชะลอการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะเป็นหลังช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามในตอนนี้ยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียเองก็ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองได้อีกสมัยและมันก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะเรียกให้เอเย่นส่วนตัวของกราเวนเบิร์ชเข้ามาเคลียร์อนาคต หากท้ายที่สุดแล้วบาเยิร์นให้ไฟเขียวสำหรับดีลนี้ลิเวอร์พูลของเราก็พร้อมที่จะเดินหน้าการเจรจาของพวกเขาต่อไปในทันทีเมื่อตัวของนักเตะเองก็รับลูกพร้อมสำหรับการย้ายทีมอยู่แล้วด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ